สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุคนครับมื้อนี้พ่อใหญ่อูมามิครับมากินข้าวอยู่หน้าครับสวัสดีครับ อูปลาพี่น้องครับ ได้อูปลามาครับสวัสดีครับอูปลา อูปลาก็ตำบัก แตงครับพี่น้องครับตำบักแตง นี่อูปลาก็ตำบักแตง ครับสุกแซ่บครับพี่น้องครับ ยังเคยกินไหมครับหมักตูมใบเขาครับพี่น้องครับ หมักตูมพี่น้อง รสชาติจบเลยใบบักตูมพี่น้อง เขาก็ใบบักตูมกันนะไม่ได้อะไรมันนี่ อูปลาหน่อยครับ ครับพี่น้อง เห็นไหมครับเอาปลาหน่อยพี่น้องเลย ไม่ยัง คมดีครับ คมดีคมดี ไม่ยัง <laughs> กินเขาไปทั้งหมดอย่างกัดพร้อมตัวนี้แม่ มาพี่น้องครับ ปลาอูปลา นี่นะพี่น้องคือบรรยากาศของให้ท้องหน้ารสชาติจริง มีลมห้องนกปูปีก ทำแตงสดเอา ปลาเป็นตัวเลยพี่น้อง แซ่บครับ อีกาครับ อีกามีหลายพี่น้องน้ำเพิ่นบ่มีครับยังมีกาหลายอยู่ อ่ะพี่น้อง ปูปลาเป็นโตเลยแซ่บ เออ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มันคือบักตูมพี่น้องบักตูมบักตูม บ้านบักตูมหน้าใดพี่น้องครับสังเกตเบิ่งครับ ขูดเอาเนื้อกันพี่น้อง ขูดเอาเนื้อบักตูมครับ นี่คือเนื้อมันเนื้อบักตูม ผู้เฒ่าโบราณแต่ก่อนสมัยก่อนแต่พ่อแต่แม่เฮาก็ กินนี่แหละพี่น้องครับ กินข้าวบ่ายบักตูมพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นฮอดบ้านพี่น้องขึ้นฮอดบ้าน ผู้ใดเคยกินใบบักตูมเนี่ยพี่น้องครับ นะครับเนื้อมัน เคยบ่พี่น้องกินข้าวบ่ายบักตูมครับเคยบ่ เนื้อหลายๆนี่ กินข้าวบ่ายบักตูมพี่น้องเอ้ยเคยบ่ครับ แต่ผู้เฒ่าโบราณก็ให้กินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เนื้อมันใส่กันไว้พี่น้องนี่ นี่เด้ แซ่บครับครับแซ่บพี่น้องครับ เขาจะว่าให้กินแซ่บๆครับ แซ่บพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งครับกินข้าวบ่ายบักตูมพี่น้อง <laughs> นี่ <laughs> ข้าวซอออกมาแล้ว มันยังเหนืออยู่ครับนะครับนี่ไม่เหนืออยู่ มีเหนืออยู่ ครับ ยางบักตูมเนี่ย ยางบักตูมเนี่ยสมัยก่อนๆเนี่ยเอาไปตาบเบาได้พี่น้อง ครับ ยางบักตูมนี่ครับเอาไปตาบเบาครับยางบักตูมมันเป็นกาวชนิดหนึ่งนะครับนะครับ เป็นกาวเหนียวดีด้วยครับพี่น้องยางบักตูมนี่ครับ ยางบักตูมเป็นยางนี่ครับ แซ่บดีแซ่บดี <laughs> แซ่บดีพี่น้อง กินข้าวบ่ายบักตูม ทันสีไปต่อยมาตาบเบาสมัยนี้เป็นหายได้บุเฒ่าพี่น้อง เอาใบโบกเนี่ยมาสั่นตัวครับ นะครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ วัตคาเรามีขายเลยพี่น้องเออ ต้องมากินอีสานบ้านเฮาครับ อยากตรงมากครับ ขึ้นฮอดบ้านด้วยพี่น้องครับกินข้าวบ่ายบักตูมนี่ ได้เหรอเนี่ย ครับอยากมาเมื่อยนี่นะ มานั่งปั่นข้าวบ่ายบักตูมก่อนนะกินไม่เมื่อยนี่ ครับแซ่บพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง บ่เคยต้องลอง ต้องลองพี่น้องเขาบ่เคย คันผู้ใดบ่เคยพี่น้อง มาลองได้ครับ เมนู บายมะตูมครับ แซ่บเลยพี่น้องแซ่บอีหลีครับ ครับพี่น้อง เนื้อมันหลายๆ นี่ครับ เราก็เอาในออกเลยครับ เอาในมันออก เนื้อมันก็มีจั่งซี้พี่น้อง เอาก็จิ้มบ่เนื้อมันครับ นี่ครับ เนื้อบักตูมครับ ผมมาพี่น้องต้อง มาลองเบิ่งนะพี่น้องครับ ต้องมาลองเบิ่งให้รู้รสชาติว่า หอมบักตูมสุกนี่หอมแบบ หอมแซ่บที่พี่น้องครับหอมแซ่บนะพี่น้องครับมันคือบักตูมบ้านเฮาครับเนื้อได้หลายนี่ครับพี่น้องครับตูมเนื้อได้หลาย อยู่หน้าพญามะมิครับมีครับนี่ครับ <laughs> อยู่หน้าครับอยู่หน้าครับนี่ครับ แซ่บเลย แซ่บพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้อง สุขุสุขคนครับพี่น้องครับให้เขาให้กับพญามะมิครับแซ่บเหมือนกันครับใบบักตูมครับนะครับ ใบบักตูมอูปลาครับอูปลาก็ตำบักแตงครับพี่น้องครับ กับแซ่บครับมันนี้ครับ เอาฝากพี่น้องสุขุสุขคนครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ พญามะมิกับมาผู้เดียวครับทีมงานบ่ว่างครับวันนี้ครับบ่ว่างติดภารกิจครับอยู่ไฮ่อยู่นาให้เก่าครับพี่น้องครับเป็นเบียกอยู่หน้าครับวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ